เอาเตรียมช่วยชาม ช่วยกันหยิบช้อนส้อม มาช่วยกันชิม มาช่วยกันชมอลหม่านจานใหม่ อลหม่านจานใหม่
สนับสนุนโดยตู้เย็นซัมซุง ผลิตภัณฑ์เซนโซไดมาลติแคร์ ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดพื้นวิสเนเจอร์พาวเวอร์
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการอลหม่านจานใหม่กับผมปาล์มนะครับและก็ได้กรรมการที่น่ารักทั้ง3ท่านพี่ไก่พี่ผัดไทยและพี่ธงธงครับ
Good morning แล้วเรามา Good morning
และช่วงนี้สนับสนุนโดย ตู้เย็นบีสโป๊กจากซัมซุง ผลิตภัณฑ์เซนโซไดมัลติแคร์ และผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดพื้น Wish Nature Power สีชมพูสดใสเหลือเกินทำไมวันนี้หน้าซีดๆอ่ะนิดนึงอ่ะ
ใคร
พี่ธงเต้นเยอะเหรอ
ใครหน้าซีด
พี่ธงอ่ะ
คุณหน้า พื้นที่หน้าคุณไม่มีอะไรจะลงแล้วนะ
แน่น
ลงไม่ได้
แน่นนะแน่นทั้งหน้าแล้วเนี่ย
โอ้
เขาคือแบ็คพิงนะคะ
เหรอ
ใช่
ยังไงครับแบ็คพิง
แบ็ค
อ๋อสดใสแต่แขกรับเชิญของเราวันนี้
ยังไง
จะมาทำให้เราสดใสมากกว่าเดิม
อยากสดใส
เฮ้ยเพราะเขามาจากละครเรื่องน่านฟ้าชลาลัยนะนิชานัทนิชาและมีนพิรวี สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชิญตรงนี้เลยฮะเชิญตรงนี้เลย
อันนั้นน่านฟ้าชลาลัยอันนี้ด้านหน้าชาปนกิจ
เรามันอย่างเงี้ยเรามันอย่างเงี้ย
และ character ของแต่ละคนเป็นยังไงบ้างฮะ
ชลาลัยหรือว่าน้ำนะคะ ก็จะเป็นแบบเด็กผู้หญิงสดใสมองโลกในแง่บวก แล้วก็แบบสนุกกับการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
แล้วของผมก็ฟ้าครับฟ้าครามครับก็เป็น CEO หนุ่มที่ขึ้นมาบริหารงานนะผมแล้วก็ได้มาเจอกับคุณฟ้า
คุณ
น้ำงงกับตัวเองแล้ว ได้มาเจอคุณน้ำแล้วก็ชอบเขาแต่แรกเห็นครับก็เลยใช้หน้าที่การงานนี่แหละเป็นตัวสานสัมพันธ์นะผม
เป็นใหญ่เป็นโตด้วยเรื่อง
ครับ
อันนี้คือคิดเรื่องใหม่ได้น่านฟ้าชลาลัยน่านฟ้าชลาเฉียบ
หลวงพ่อ
เขาเล่นกันเองเราไม่เกี่ยวอันนี้ให้เขาทะเลาะกันเองฮะและในเรื่องเนี่ยแบบว่าในกองเนี่ยมีการทำอาหารให้กันกินบ้างไหม
ไม่เคย
ไม่เคย
หั่นผักได้ไหมนิชาหั่นผักได้ไหม
ได้ค่ะ
หั่นเนื้อสัตว์ได้ไหม
ได้ค่ะ
มีทอดไข่ได้ไหม
ได้ครับ
รอดแล้วโอเคเอาแค่นี้พอเอาแค่นี้พออ่ะพร้อมนะครับพร้อมแล้วประจำที่ได้เลยครับ
ได้ค่ะ
ว้ายังสนุกอยู่เลยอ่ะ
กรรมการสุ่มเสี่ยงมากเลยอ่ะ
สนุกกับเพื่อน
ยาก
สลาลัย
เดี๋ยวเราจะเล่นเกมภาพจำนะครับถ้าใครทายถูกเนี่ยคุณจะได้จับ CMC วัตถุดิบของเรา 9 อย่างและผู้ที่แพ้จะได้จับแค่ 6 อย่างแต่ถ้าตอบผิด 1 ครั้งจะตัดวัตถุดิบไป 1 อย่างไปเรื่อยๆนะฮะ
ค่ะ
มาเกมมาครับ
โอ้โห
จำ
อ๋อ
จำไว้จำไว้จำไว้
เดี๋ยวแค่นี้
จำได้แค่กระเทียม
คำถามคือ
สตอสี่
อะไรในนี้ซ้ำกัน3ภาพครับ
ได้แล้วได้แล้ว
ถ้าใครซ้ำกันเสร็จกระดิ่งตอบเลย
สตอสี่
สตอไหม
เขียวเขียวเม็ดเม็ดนะคะ
นั่นเขาเรียกว่าอะไร
สตอค่ะไม่ใช่
มะม่วงมะม่วง
หนูคิดว่าน่าจะเป็น
มะนาว
มะนาว
ชัวร์นะสตอนะ
ค่ะ
เก่งว่ะ
เฮ้ย
อันนั้นสี่เนาะสี่เนาะ ผมขอลองครับ
ตอบ
ผมว่าเป็นเห็ดครับเห็ดหอม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
โอ้ยเห็ดหอมเห็ดหอมลดไป2คะแนน
ผิดครับ
น้องพี่คืออะไรพี่ใบให้พี่
นางฟ้า
พี่คืออะไรพี่
คนสวย
หูหนู เราเล่น
คนบ้าอะไรได้ไปเห็นหูหนู หนูตอบเห็นหูหนูเลย
ไม่ใช่อ๋อหนูจะตอบเนื้อค่ะ
ผิดครับ
อาเมนครับพี่เป็นยังไงพี่
กระเทย
แล้วมันต้องอะไรมันต้องอะไร
กระเทียม
ไปใบ้ทำไม ผิด นี่
ปลาร้าค่ะ
หนูเห็นหรือเปล่า
หนูเห็นค่ะ
ถูกค่ะ
มีพรสวรรค์มากเก่งมาก
ผิดคนละสองนะผิดคนละสองนะ
พี่พยายามจะใบ้ว่าพี่ปากปลาร้า
ว้าย
ทุกคนไม่เข้าใจพี่ไง
ทำไมดูไม่ออกอ่ะ
เจอกันนี่
อ๋อโอเคค่ะ
จาก9ตอบผิด2เหลือ7ค่ะอันแรกเป็น พริกชี้ฟ้า เป็น กระเทียม เนื้อสัตว์มีไหมเนื้อสัตว์ โหระพา
ทำกะเพราทำกะเพรา
เฮ้ยดีขึ้นหอยแมงภู่ มาได้เฮ้ย หอมแดง เฮ้ย ขึ้นใจ ผมอันสุดท้ายค่ะ
เอามาเยอะแยะ
ทำไมหนูได้แต่ผักอ่ะดีขึ้นมาหน่อย เส้นหมี่
เอามาทำไม
มามีนจาก6เหลือ4มาโอ้ดีขึ้นวุ้นเส้น เฮ้ยเส้นใหญ่ อันนี้สายผักนี่สายเส้นสายเส้น อันต่อไปดีมากครับเนื้อหมู มีเนื้อมาเลยอันสุดท้าย
สุดท้ายแล้วเหรอ
สุดท้ายแล้ว ก็ยังเป็นผักกาดหอม
และของ 11 อย่างที่จะต้องให้น้องณิชาและก็น้องมีนเอาไปประกอบเป็นอาหารให้ได้นั้นล่ะมันจะออกมาเป็นหน้าตาแบบไหนช่วงหน้ารู้กัน
ผักกาดหอม
อันนี้
นั่นไม่ใช่ผักกาดเปล่า นั่นมันกระหล่ำเปล่าแกผักกาดอยู่นี่เปล่าพริกชี้ฟ้าค่ะ
เม็ดใหญ่ค่ะ
เนื้อหมู
เนื้อหมูอยู่ใน
เส้นใหญ่วุ้นเส้น
วุ้นเส้นกับเส้นใหญ่
กระเทียม
กระเทียมคือหัวขาว
ขอบคุณครับ เมนูวันนี้ <laughs> ไม่มีอะไรเลย มีเส้นกับมีหมู เดี๋ยวรอดูครับว่าทำอะไรได้บ้าง
หนูคิดว่าหนูทำได้ อ๋อ เอาแบบ ทุกอย่างผัดน้ำมันหอยที่มีความเผ็ดนิดนึง น่าจะดีอยู่ค่ะ คิดว่า
กินได้แน่นอนครับ แต่จะอร่อยไม่อร่อยอีกเรื่อง
สนับสนุนโดย น้ำจิ้มไก่ไม่มีน้ำตาล ตราแม่ประนอมไรรี่กางเกงซึมซับสบายยืด2เท่าสวมเองง่าย แค่ดึงเบาๆคล้ายใส่กางเกงในทิพยประกันภัย
กลับมาช่วงที่2นะครับ และช่วงนี้สนับสนุนโดยน้ำพริกเผาไทยตราแม่ประนอมไลฟ์รีและทิพยประกันภัยอยากได้ตัวช่วยไหม
อยากค่ะ
อยากเหรอ
ฉันบอกเลยนะว่า
พี่ไม่อยากช่วยตอนนี้
เห็นวัตถุดิบแล้วคือจะจับได้พี่เลยนะ
กรรมการยังกลัววัตถุดิบเลยไม่เคยกรรมการกลัวเลย
กลัว นึกไม่ออก
แหมอ่ะกติกาง่ายที่จะมีตัวช่วยนะฮะในนี้มีไข่ทั้งหมด6ฟอง3ฟองเป็นชื่อคณะกรรมการที่จะมาช่วยเราและอีก3ฟองไม่มีชื่อใครช่วยตัวเองนะจ๊ะ
ปาล์มประกาศชื่อดัง
ๆเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไร
ไม่เหรอ
ๆปาล์มมึงไม่ส่งซิกอะไรกูเลยเหรอ
แลกกันไหมมีอันหนึ่งมีคณะกรรมการและอีกอันหนึ่งไม่มี
เอา
ไม่แลก
ไม่แลก
ไม่ใช่ก็จะดี
มีก็ใช่ว่าจะดีอย่าแลกเลย
นิชาทำเองแน่เลยว่ะ
และนิชาได้
พี่ไก่ค่ะ
ช่วยกันเยอะงั้นก็แปลว่า
บุญของเด็ก
ทำคนเดียว
และน้องนิชาแล้วก็มีโชคมาช่วยนะครับที่ได้พี่ไก่มาเป็นตัวช่วยคงจะทำให้วัตถุดิบ11อย่างนี้ละกลายเป็นอาหารได้ไม่ยากนะครับเอ้าส่วนน้องมีของเราแล้วก็ต้องทำคนเดียวละแต่ก็คงไม่จริงเพราะว่าหล่อๆแบบนี้ละสอบกรรมการที่เหลือแล้วคงจะจ้องเข้าไปช่วยเป็นแน่แท้เลยทีเดียว
เอาละครับและต่อจากนี้ไปมวลมนุษยชาติจะได้พบกับเมนูที่แปลกใหม่แต่จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลย20 นาทีครับเริ่มเลย
แล้ว7 นาทีแล้ว
เริ่มเลย
นิชาจะทำอะไรคิดไว้
มีจะทำอะไรไปดูไปเอาวัตถุดิบมาก่อน
หอย
ผมต้องเอาของมายังไง
เอามาได้เลยเอามาได้เลย
มาได้เหรอ
จริงๆทำก๋วยเตี๋ยวก็ง่ายนะ
ก็น่าจะอย่างนั้นล่ะครับป้ามาดูสิเส้นเต็มเลยล่ะก็เลือกเอาไปไม่ได้ด้วยเพราะว่าต้องใช้ทั้งหมดทุกเส้นอ้าวก็ช่วยกันหยิบกันนะครับทั้งสองคนละเอาไปให้ครบด้วยล่ะทั้งน้องเมย์แล้วก็น้องนิชา
ต้มน้ำก่อนไหม
ทำกระเทียมก่อน
ผมจะทำ
ไอ้แป้งใส่ตอนหลังเลย
เหรอ
ใช่
ต้มน้ำก่อนใช่ไหม
ใช่ต้มน้ำพี่ธงมีจะทำราดหน้า
แล้วไง
แนะนำน้องสิ
แนะนำหน่อยครับเอาแป้งมันใส่กับน้ำมันหอย
ไม่
ไม่
ก็เอาเส้นเอาซีอิ๊วดำ
ครับ
กับเส้นอ่ะ
คลุกกัน
คลุกกัน
นะฮันว่าแล้วแล้วก็เอาเส้นคลุกกับซีอิ๊วดำเลยนะครับ แต่เส้นหมี่นะก็ดูแข็งๆอ่ะไม่เอาไปลวกก่อนเหรอครับน้องมีนและน้องณิชาแล้วก็เติมน้ำลงหม้อและพี่ไก่ก็ช่วยหั่นหมูแล้วล่ะครับผม
แล้วอีนี่ยังแข็งอยู่เลย
นั่นแหละสิสงสัย
ต้องลวกก่อนไหมครับ
ลวกน้ำทีนึงก่อนนะ
ผมว่าต้องลวกก่อน
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรแต่ถ้ามีนอยากเปลี่ยนใจอยากทำเมนูต้มยำนี่เลยน้ำพริกเผาไทยสูตรผสมต้มยำนะครับขอบอกเลยว่าหอมอร่อยลงตัวนะครับ ผสมผสานความหอมของสมุนไพรจำนวนมากนะบดละเอียดอย่างดีเลย แล้วก็ผลิตจากวัตถุดิบคุณภาพดี และที่สำคัญนะครับ ไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่สี และไม่ใส่สารวัตถุกันเสียนะครับ
น้ำมันใส่ไปนิดนึง
เคยทำไหมเมนูนี้
ไม่เคยครับ
ทำบุญมาด้วย
แต่เคยทาน
เคยทานอย่างเดียว
ไปกินเนื้อไปผัดผัดผัด
ณิชาทำไมเธอดูสนุกจังเลยอะ
หอยเนี่ยเธอต้องลวกนะ
ได้ตัวช่วยที่ดี
ได้ดูช่วยที่ดีมากค่ะ
ห้ามช่วยนะห้ามใครช่วยเลยนะบอกก่อน
ขอโทษครับผม
พี่ผัดไทยห้ามช่วยนะไม่มีใครช่วยนะจับฉลากไม่ได้แล้วมาช่วยมันไม่ใช่
เหรอ
เออ
เขย่าไป
มือถือกระเทียมอยู่
อ้าวนี่กระเทียมเหรอ
อ๋ออยากให้มันติดกัน
ถามว่าเราก็ทำกับข้าวก็ไม่ได้ค่อยเป็นอะไรนะ แต่ก็พอไปวัดตี
ฝั่งนึงเริ่มสุกแล้ว
พอรอด
ไอหมูนี่ผมควรต้องหั่น
หั่นนี่หั่น
หมูไม่ต้องหั่นใส่ไปทั้งอย่างนั้น
ไม่เคยทานเนาะ
ถามไม่คิด
อย่าเลยค่ะ
ควรจะหั่นไหม
เอาล่ะครับน้องณิชาแล้วก็ผัดหมูกับน้ำพริกเผาแล้วล่ะครับผมและน้องมีแล้วก็เริ่มหั่นหมูแล้วล่ะครับน่า
แต่นี้เหลือแต่ชิมแล้วล่ะ
พอเราไปใส่เครื่องปั่นเถอะปะมันหั่นอย่างนี้ปั่นเถอะ พอแล้วใส่เครื่องปั่นไปนี่
คลุกไปเลย
เป็นราดหน้าหมูบด
นี่หรอย่าง
นี่
โอเคค่ะ
เอาเป็นอะไรมา
ไม่เอาเป็นหมูชิ้น
เธอจะหมูชิ้นสภาพมันหั่นหมูชิ้น เธอจะกินหมูอย่างนี้เหรอ
นี่หนูคิดเองนะคะเนี่ย
ค่ะณิชา
อาเธอหั่น
พี่เชื่อ
ที่มันไม่ไหม้เลย
พี่ไก่เชื่อใจณิชาไหมครับ
เชื่อค่ะ
และณิชาเชื่อตัวเองไหมครับ
พอใจยัง
เพราะว่ามีพี่ไก่
ได้ครับ
เธอต้องลวกไอ้หอยก่อนสิเดี๋ยวมันไม่สุก
เอามาลวกในนี้ไหม
ตั้งน้ำอ่ะตั้งน้ำ
หรือว่าอะไร
ถ้าเปรี้ยว
ยังไม่เดือด
รอเดือดโอเคนะคะ
ต้องรอเดือด
น้ำไม่เดือดใส่หอยเลยตายแล้ว ฉันไม่ช่วยแล้วนะ อย่าแบบว่ามันฉุกตานะว่าช่วยเราแพ้มันไม่ใช่
ดี
ไอ้อะไรวะ
เค็มนิดนึง
ไอ้เส้นมันนิดเดียว
โอเคค่ะ
ใหญ่มาเลย
อันนี้ทำอะไรคะ
โอเคได้ครับ
แต่เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ได้ครับ
ผัดน้ำพริกเผา
อ้าวมาดูครัวน้องเมย์แล้วก็ได้ผู้ช่วยที่ผิดกติกามา2คนเพราะว่าคงกลัวจะไม่ทันนั่นเองล่ะครับ มนุษยธรรมจริงๆกรรมการของเราส่วนน้องณิชาแล้วก็จัดการชิมหมูแล้วล่ะครับแหมหน้าตายังไม่บ่งบอกเลยว่าจะอร่อยหรือเปล่าพี่ไก่ของเราแล้วก็เอาหอยเข้าไปใส่แล้วล่ะครับนั้น
หนูต้องถอดหนูต้องใช้ช้อนตักนะลูก
อันนี้หอมแน่นอน
หนูช้อนตักแล้วลงไประ
วังมือ
รสชาติโอเคแล้วนะ
คิดว่าเดี๋ยวชิมอีกทีดีกว่าค่ะ
เหลือเวลาอีก8 นาที
พอได้มั้งครับ
อุ้ยเรายังไม่ได้ใส่
แล้วแต่
อยากได้
เดี๋ยวไปขยี้เอานะครับ
เอาแป้งมันใส่ถ้วย แป้งมันเดี๋ยวเอาถ้วยมาให้หน่อย ไม่ต้องอยู่เฉยๆไปไอ้บาปทำอะไรวันๆหนึ่งอะฮะ
พี่ปวดนะอยู่
เอาถ้วยไหนเหรอ
อ๋อพริกตรงโน้นนะคะ
เดี๋ยวเรามาเด็ดเอา
อะไรนะ
พอไหมครับ
โหระพาไง
แต่ก็โอเคแล้ว
เด็ดโหระพาใส่ปะล่ะ
น้ำใส่อีกเอาน้ำมาใส่
อืม
ได้ยัง
เอาโหระพาใส่ไหมพี่บัตร
ได้ ค่ะผมว่าได้
มีนี่ด้วย
โอเคค่ะ
อะไรนะ
ใบขึ้นช่ายใส่นิดเดียวพอ
เอาแต่ไป
ใบโหระพาใบเดียวพอ
ใส่เลย
ไปเดียวพอ
พี่ชายชิมแล้วเหรอ อร่อยไหม
ปรุง
จริงปะเนี่ย
เร็ว
ครับ ใส่
ใส่ซอสปรุงรส
เอาอีกแล้ว
ใส่ซอสหอย
พอได้ไหม
นางรมใส่ให้
ไม่ได้พูดอะไรเลยนะ แค่เดินมาถึงเขาทำเองหมดเลยนะคือมีทำไมต้องร้อนตัว
หนาวนะ
ไม่เข้าใจทำไมต้องร้อน
เอาแล้วเส้นหมี่น่ะ
อยู่ในนี้หมด
อยู่นี้หมดแล้ว
เอาเหรอ
ครบทุกเส้นค่ะ
เสร็จแล้วเหรอ
เออ
โอ้เร็วอ่ะ
ใส่ทุกอย่างแล้ว
หอมด้วย
สีแดงเสร็จเป็นทีแรก
ค่อยๆใส่
เอาเส้นลงไปผัดไหมครับ
เออ
เดี๋ยวชิมนี่ก่อน
โอเคครับ
ใส่น้ำแป้งมันไปตั้งเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ยเททิ้งเราทำไมวะเวลาให้
เดี๋ยวผมปรุงก่อนนะครับ ผมปรุงก่อน
อ่ะปรุงเร็วแต่มันก็เอาน้ำใส่อีกไหมมันหนืดแล้วนะ
โอ้
เฮ้ย
มีนบ้าปะเนี่ยเฮ้ย
เอาเนี่ยเชื่อมินเขาเราตายด้วยกันอยู่แล้ว
ว่าทุกคน
ต้องบอกทุกคนอย่างนี้ว่า
ว่า
น้องมีทำกับข้าวไม่เป็นเลย เราเห็นทำแล้วเรามีความรู้สึกต้องไปช่วย
ฉันเห็นออกไปทั้งสองคนเลยนะ
แต่เนี่ยธงก็ตะโกนบอก
ตะโกนสั่ง
หนูก็ผัดให้อย่างเดียวไม่ช่วย น้องก็แบบเออคือถ้าไม่ช่วยเลยนะ ไม่ต้องกินวันนี้
ของพี่อะเตรียมทุกอย่างไว้ณิชาแล้วก็ผัดลงไปใส่นู้นใส่นี่เขาแล้วเขาชิมเองทุกอย่าง
ชอบตรงไหนรู้ไหมคะชอบตรงที่ว่าฉันเดินไปเจอพี่ไก่ปุ๊บพี่ไก่บอกว่าฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ไม่
ไม่มีใครถาม
บอกก่อนไง
แต่น้องมีนน่ะใส่แป้งมันมาลงไปแบบนึกว่าทำแป้งปี
ถุงอ่ะ
มาทับถุงอ่ะมันจะกินได้ไหมอ่ะแล้วต้องรอให้มันเซ็ตตัวอีกนะ
เออ
รสชาติจะเป็นยังไง
โอ้โหมันจะเป็นก้อนเดี๋ยวสิ
เอาแล้วว่าของมีนเหมือนอาหารเด็กอ่ะ
เออ
เหมือนอาหารเหรอเธอ
ไม่ขาดรสอะไรไหมอยากเพิ่มอะไรไหมใส่ได้อีก ยังเหลือเวลาอีก3 นาที
ไหม
ไม่มีรสอะไรเลยครับ
เอาเค็มหวานไหมหวานไหม
ผมว่าหวานอีกหน่อยก็ได้ครับ
เปรี้ยวอ่ะ เปรี้ยวอ่ะ
ยังไม่ได้ใส่เปรี้ยว
ใส่เปรี้ยวดิอยู่นี่
ต้องใส่ชู
เฮ้ย
เฮ้ยมันต้องเปรี้ยวเหรอแล้วได้มันต้องเปรี้ยวเหรอ
ผมไม่รู้ผมจะเชื่อใครดี
เค็มเปล่าเค็มยังเค็มยัง
เยอะเยอะใส่พริกป่นเลยไหม
มีนมันต้องครบรสก็คือใส่เปรี้ยวลงไปด้วย
กรรมการกินแล้ว
เค็มไหมมีเค็มมีหวานไหม
หวานไหม
ไม่รู้แล้วครับ
ผมว่าดีผมว่าดี
เอาแล้วนะ
เอาดีแล้ว
เอาฝาปิดเร็วเอาฝาปิด
ฝาปิดฝาล่างสีเงินสีเงินสีเงินสีเขียวเสร็จเป็นที่สอง เอาละครับและตอนนี้ทั้งสองสีก็ทำอาหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้ววันนี้ทางรายการนะครับมี gift set สุดพิเศษนะครับจากน้ำพริกเผาไทยตราแม่ประนอมตำนานความอร่อยคู่ครัวไทยนะครับมอบให้กับแขกรับเชิญทั้งสองท่านด้วยครับ
สองท่านครับเอาไปทานที่บ้านนะคะจะได้อร่อยอร่อยครับ
ครับผม แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาชิมกัน
ใส่แป้งเย็นที่หมูเลย
มันตกไหมอ่ะ
สนับสนุนโดยเป๊ปซี่
กลับมาช่วงสุดท้ายของเรานะครับ และช่วงนี้สนับสนุนโดยเป๊ปซี่ อย่าทำร้ายกรรมการพี่นะ
ครับ
กว่าจะครับกว่าจะครับ คุณชายทำเร็วมากเลยอ่ะ
ช่วงลาพักร้อนไหมคะ
อร่อยไหมอ่ะ
อร่อย
มั่นใจมากเลยอ่ะ รสชาติสุดท้ายเป็นยังไงอะคะ
กลมกล่อม
โอ้โห
ใช้คำว่ารอยล้านนอยตาต่อ
ชาคะและเมนูนี้มีชื่อว่า
ผัดพริกเผาร่วมสาบานพี่ไก่ณิชาค่ะ
มาดู เราสาบานกันแล้ว
เมื่อกี้เขาบอกว่ารสชาติครั้งสุดท้ายกลมกล่อม
กลมกล่อม
อ่ะพี่ผัดลมหายใจสุดท้ายเป็นยังไงแต่หอมนะหอมใบโหระพา
ก็เขาใส่โหระพาให้หอมใบกะเพราเหรอ
หวาน หวานพี่หวานนำ
หวานนำหวานลึก
หวานนางเอกเนาะสายหวาน
ทำไมเส้นมันหนึบหนักเหนียวอะพี่ไก่
เส้นมันเดี๋ยวผัดนานไง
ผัดนาน
ผัดให้มันเป็นคั่วไง
แต่หนูก็โอเคนะ แต่หวานไปอ่ะ
อะไรวะ
ฮะ
กระเทียมอร่อย
อ่ะกระเทียมอร่อยแล้วหนึ่ง
กระเทียมอร่อย
กระเทียมอร่อยแล้วหนึ่ง
เราจะไม่บอกว่าจริงๆแล้วคะแนนยังไงอยู่ยังไง
ถ้ากินกับผักกาดหอมเนี่ยพอดี
ยังไม่จบเดี๋ยวไปดูของน้องมีนแล้วเปรียบเทียบกัน
ยังไม่จบอย่าเพิ่งนับจบกรรมการ
จริงเหรอมันหวานเหรอ
ยังไม่จบอย่าเพิ่งนับจบ
ชอบจังเลยประโยคนี้
ชอบอ่ะ
นี่อยู่ที่จานนี้แล้วแหละ ว่าจะเป็นยังไง
ครับ
และเมนูนี้ชื่อว่า
ลาดแล้วกินเหอะ
ลาดแล้วกินเหอะ
ลาดแล้วกิน
ลาดแล้วกินเหอะชื่อเมนูก็ไม่น่ากินนะ คุณพระคุณพระคุณพระ
มีเหนียวมาก
คนแบบปกติไม่ได้
ใบโหระพาใส่เยอะไหม
ใบเดียว คือไม่เคยตักใส่ช้อนชิมน้อยขนาดนี้มาก่อน ฉันว่างั้นกินแค่นี้พอดี
ไปค่ะ
มาดูผลงานตัวเองก่อน เฮ้ย
เฮ้ย
ผมว่ารสชาติมันได้นะ
เฮ้ย ไม่คาย
ติดฟันอยู่เลย
เฮ้ยแต่รสชาติได้นะได้นะ
เอ้ยรสชาติความเค็ม ความเค็มความหวานความหวานมันพอดี หอยเกือบคาว
แล้วคาวไหม
คาว
คาว
นี่ถ้าเรามาเอามาคนละอันแล้วปลานี่มันจะติดผนังไหม
เดี๋ยว
ติด ตัวแต่รสชาติมันดีแต่ว่าอ่ะเดี๋ยวให้คะแนนทีหลัง อุบไว้ก่อน เฮ้ย
รสชาติมันดีนะแต่ว่าเหนียว
มาและสีที่ชนะได้แก่ ยกครับ
เอาไปเลย
เสมอกัน
มันไม่เลวร้าย
ไม่เลวร้ายทั้งคู่
ใช่
ทำไมครับ
ของน้องณิชาคือหวาน
หวานไปนิดเดียวหวานนำไปอันอื่นดีหมดเลย
อย่างอื่นดีหมด
หวานไป
แต่เนี่ย
นั่นเอง
รสชาติดีจ้ะ
แต่เหนียว
แต่แป้งเปียกเยอะกินแบบ คืออะไร อยู่ดีๆ ขึ้นมาสูสีกับเขาได้
ยังไม่น่าเชื่อ
อยากไม่น่าเชื่อแล้วก็ไม่อยากจะเชื่อ
อ่ะโอเคเข้าไปชิงแจ็คพอตกับเราสองคนครับ เย้เข้ามาชิงแจ็คพอตกับเราสองคนแบบนี้ก็หาร2นะฮะกติกาง่ายๆครับเราจะมีตั้งแต่0 บาทถึง 20,000 บาทนะส่วน 55 ตรงนี้ไม่ใช่เงินรางวัลแต่เป็นหัวเราะสมน้ำหน้านะจ๊ะ ถ้าพร้อมแล้วส่งตัวแทนหมุนลง
หมุนลงแรง
แรง แรงมีแค่นี้แม่คุณแม่คุณแรงมีแค่นี้
เฮ้ย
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 เฮ้ย โอ้
สวย
1,000 บาท
เอาไปสักพันแน่ แล้วก็หารหกด้วย
โอเคคนละ500 บาทนั่นเองนะอ่ะสุดท้ายครับให้ทั้งสองท่านฝากผลงานหน่อยครับ
ค่ะ ก็ฝากติดตามน่านฟ้าชลาลัยด้วยนะคะ ตอนนี้กำลัง on air อยู่นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราทีมนักแสดงแล้วก็ทีมงานทุกคนด้วยนะคะรับรองว่าแบบพวกเราตั้งใจทำเต็มที่สนุกแน่นอน
ครับผมทุกวันพุธพฤหัสนะครับ สองทุ่มครึ่งครับ ฝากด้วยครับ
และก่อนปิดรายการในวันนี้เรามีแขกพิเศษของพี่ไก่และที่อยากจะมาขอชิมอาหารจากนักแสดงที่แข่งขันในรายการขอเชิญเลยครับ คุณปอภาคภูมิ
ครับ สวัสดีครับคุณ
สวัสดีครับพี่ไก่ครับสวัสดีผู้ชมด้วยครับ
ถึงที่เลยนะไหนๆมาแล้วก็ต้องลองชิมอาหารที่นักแสดงทำเอาไว้ให้ดูซิว่า ปากคุณกับปากพี่เนี่ยอันไหนจะ
เหมือนกันหรือเปล่านะอันไหนที่พี่ไก่ว่าอร่อย
ลอง พี่ก็ว่ามันพอกินได้นะ
ขออนุญาตชิมอันนี้แล้วกัน
อันนี้เลยละกันมาดูซิ
มา
มา
นี่ดาราทำนะ
ใช่ กินไม่เร็วนะ
อร่อยไม่ได้ซื้อเองใช่ไหมพี่ไก่
ได้ไหม
ได้
ลองดูฝั่งนี้
หอยไม่หอยใหญ่มากเลยพี่ไก่ มา
ใช่
ขออนุญาต
เอาเลย
ดาราทำเองจริงเหรอพี่ไก่
ดาราทำเองค่ะบางคนก็ทำเก่งบ้างไม่เก่งบ้างเราช่วยเขาบ้างไม่ช่วยเขาบ้าง กินได้บ้าง
กินได้ไม่ได้บ้างมา
คุยบ้าง
อย่าบอกว่าจานนี้กินไม่ได้นะมาให้อ่ะ
อันนี้ อันนี้หวานไปนิดนึงอันนี้ใครทำอ่ะอันนี้หวานไปอันนี้หวานไปนิดนึงเนาะ เนี่ย คุณมาแล้วคุณต้องมีอะไรของดีมาฝากพี่แน่นอนเลย
แลกกันนะ
แลกกัน
พี่ไก่เลี้ยงข้าวเช้าแล้วนะอ่ะถ้าพี่ไก่อยากรู้ว่าผมอะไรมาฝากไปดูพร้อมกันเลย
ครับคุณปอมีอะไรดีๆมาฝากรายการพี่ครับ
มีโปรพิเศษหยิบมาฝากแฟนรายการช่อง 3 และแฟนรายการอลหม่านจานใหม่ครับซึ่งเป็นโปรสำหรับเช้าวันอาทิตย์วันนี้ก่อนจาก9นาฬิกาตรงเนาะวันนี้เราเจอกันรายการสดครับ4 สิงหาคม 2567 ถามพี่ไก่แบบนี้ถามท่านผู้ชมไปพร้อมกันเลยปกติซื้อคอลลาเจนไซส์ 120,000 มิลลิกรัมกินได้ประมาณ1เดือนพี่ไก่ซื้ออยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
พี่ว่าประมาณเอางี้ไม่ประมาณ 1,100 หรือพันนิดๆอะไรเงี้ย
1,100 ถึง 1,100 ใช่ไหมให้พี่ไก่จ่าย 1,100 เท่าเดิมแต่ไม่ให้กระป๋องหนึ่งขออนุญาตเบิกของเข้ามารายการครับวันนี้ใครเปิดช่อง 3 อยู่ขออนุญาตแบบนี้ครับจ่าย 1,100 พี่ไก่ให้1กระป๋อง
1
ให้2กระป๋องครับให้3กระป๋องครับและให้4กระป๋องครับมีของแถมอีกพี่ไก่มีงาดำบวก UC2 ให้กินฟรีอีก1กระปุก2กระปุก3กระปุก4กระปุก
4กระปุก
1กระปุก30แคปซูลกินได้1เดือน4กระปุกที่แถมไปคือกินได้4เดือนหมดหน้าจอจ่าย1,000 เดียวไม่พอครับวันนี้ใครเปิดช่อง3วันอาทิตย์ก่อน9นาฬิกาตรงครับเราบริการส่งฟรีและเราบริการเก็บเงินปลายทางพาพี่ไก่ท่านผู้ชมครับไปดูโปรรอบที่1พร้อมกันทั่วประเทศครับนี่คือการขึ้นโปรรอบที่1ครับหมดหน้าจอคุณจ่ายแค่1,000 เดียวครับได้คอลลาเจนไซส์ 120,000 มิลลิกรัมทั้งหมด4กระป๋อง
4กระป๋อง
กินได้ประมาณ4เดือนครับแถมงาดำให้กินฟรีอีก4กระปุกหมดหน้าจอคือ8ชิ้นนะครับคุณจ่ายแค่1,000
4 เดือน
เดียวใครสนใจเบอร์อยู่ด้านล่างจอครับ020265888ย้ำนะครับหมดหน้าจอจ่ายแค่1,000 เดียวพี่ไก่
ครับ
ได้คอลลาเจน4กระป๋องและแถมงาดำให้กินฟรีอีก4กระปุกหมดหน้าจอย้ำว่าจ่ายแค่1,000 เดียวครับใครสนใจเบอร์อยู่ด้านล่างจอครับ020265888ย้ำครับ020265888ครับโปรโรงงานมาขายของเอง
อ๋อโรงงานมาเอง
ถ้าไม่ใช่โรงงานมาขายของเองไม่มีสิทธิ์ทำราคาลักษณะแบบนี้เฉพาะคอลลาเจนกระป๋องเงินตราโดนัทปกตินะครับไซส์
ครับ
120,000 มิลลิกรัมวางจำหน่ายตามร้านสะดวกซื้ออย่างบูธวัตสัน CJ บิ๊กซีโลตัสถ้าสินค้าหรือโรงงานไม่ดีจริงโทษนะครับวางจำหน่ายไม่ได้1กระป๋องพี่ไก่ดูราคาบนหน้าจอนะครับเราขายอยู่299หรือประมาณ300
อ๋อ ครับ
บาท 4กระป๋องอย่างต่ำเกิน 1,100 แต่วันนี้ 4กระป๋องพันงาดำกินฟรีอีก4กระปุกพาพี่ไก่ท่านผู้ชมครับไปดูโปรรอบสุดท้ายพร้อมกันทั่วประเทศครับย้ำแบบนี้เนาะจ่าย1,100ครับได้คอลลาเจน4กระป๋องครับได้งาดำกินฟรีอีก4กระปุกหมดหน้าจอคือ8ชิ้นจ่ายแค่1,000
ฮะ พันแล้วพันกว่าบาท โอ้ โอ้ย โอ้ย
เดียวครับใครสนใจโทรครับ02 026 5888ย้ำครับ02 026 5888แต่เช้านี้ใครเบิ้ล 1,002 ชุดมีของแถมขวามือให้ด้วย
อีกด้วย
มีอีกด้วยครับ
โอ้
1,000 บาทได้คอลลาเจน4ได้งาดำ4เบิ้ล2ชุดมีของแถมย้ำเบอร์ครั้งสุดท้ายครับ02 026 5888ย้ำครับ02 026 5888โปรนี้บริการส่งฟรีและโปรนี้บริการเก็บเงินปลายทางกับอลหม่านจานใหม่ครับ
โอละหมานจานใหม่เรามีของดีอย่างนี้สำหรับแฟนๆรายการครับขอบคุณคุณปอครับ
ถูกต้องครับ ขอบคุณพี่ไก่ครับ